มันเกิดอะไรขึ้น ชุดหญิงมาทำไมเนี่ยฮะบ้า
องค์หญิง ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ กระหม่อมต้องกราบขออภัยด้วยที่ทำแบบนี้ จริงอยู่กระหม่อมเป็นโจร แต่ว่า กระหม่อม เป็นโจรจำเป็นพระเจ้าค่ะ
โจรจำเป็น
เป็นยังไง
มันหมายความว่ายังไง
ด้วยการนี้ถ้าหากกระหม่อมและลุง ไม่ออกปล้น พ่อกับน้องชาย ก็จะทำร้ายกระหม่อม ทำร้ายแม่พระเจ้าค่ะ
ฉันไม่เชื่อหรอกโกหกหรือเปล่าเนี่ยฮะ
องค์หญิง ถ้าหากองค์หญิงไม่เชื่อ ดูที่หลังของกระหม่อมก็ได้พระเจ้าค่ะ
ว้ายตายแล้วพี่ แผลเต็มไปหมดเลยอะพี่
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะองค์หญิง
คุณไปโดนอะไรมาฮะทำไมแผลเต็มตัวแบบนี้
รอยแผลที่หลังของกระหม่อม คือรอยแส้ของน้องชายพระเจ้าค่ะ
โถเอ้ย น่าสงสารจังเลย งั้น หญิงเข้าใจผิดต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะ
ด้วยการนี้ รอดพ้นจากสายตาของน้องชายกระหม่อมแล้ว
อย่าช้าสิครับคุณหญิง
เฮ้ย
ที่
เดี๋ยวนะ
เขาเป็นเจ้า
ระวังนะเพคะองค์หญิง
เออนะ
ตอนนี้
เข้า
เฮ้ย
ลุงก๊อฟน่าเกลียด
ค่อยคุย
เออ
โอ้โห
โอ้โห
แรงเลยนะ
วิ่งพังงานเข้าไปเลยอ่ะ
ไส้ไปรวมกันหมดแล้วมั้งเนี่ยสะบัดขนาดนั้น
กูบอกเลยกูอึดอัดมากเลยตัวเนี้ย
ไอ้แดง
ฮะ
กูว่าโจรน่ะมันต้องย้อนรอยถอยกลับมาแน่
ใช่
มึงให้องค์หญิงพกมีดกูไว้
เอา มีดที่อะไรของมึงเนี่ย
เอาไว้ป้องกันตัว
มึงเก็บไว้เถอะ
เอามาให้ฉัน
เดี๋ยวมึงไปใช้ในทางที่ผิด
ตอนนี้รอดพ้นสายตาจากน้องชายของกระหม่อมแล้วเดี๋ยวกระหม่อมเนี่ยจะปล่อยตัวองค์หญิงไปนะพระเจ้าค่ะ
จริงนะจ๊ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะดี
แต่ว่าก่อนที่จะไปเนี่ยขอเวลาพูดคุยอยู่กับองค์หญิงสัก2 นาทีนะพระเจ้าค่ะ
ได้สิจ๊ะ
สองนาทีเองเหรอ
เดี๋ยวปล่อยเข้าไปนะลุงนะ
มันจะดีเหรอ
อุ้ย
ดีครับตา
คนนั้นน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ใจเย็น
เดี๋ยวมึงเจอกู
ชอบอ่ะคนนั้นอ่ะ
คนจนจนรักหน้า
ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะ
มน ใจจริงโอ้แม่
ผู้ชาย
ยอดหญิง
ขอบคุณครับ
น้องอย่านิ่ง ดูดา
คน ดี แม้ไม่มี อะไร ถ้ารักจริงจากใจ น้องจะให้ รักไปครอง
ทำอย่างไร พี่เบิร์ดจะได้เกี่ยวดอง เพราะพี่ไม่มี เพชรทองจะให้น้องสมนา
ยามเราจนต้องดิ้นรนสอหาแล้วสะสมเงินตา รอวันวิวาห์แสนชื่น
มารักคนจนจนหลีกไม่พ้น คนนินทา
จะรักปลูกชีวา ปรารถนา รักยังยืน
เจ้านอนห้องแอร์พี่นอนแคร่ทั้งคืน
จะเป็นไร ไปถ้าใจเรากลมกลืน หากรักแท้ยั่งยืนน้องไม่เป็นอื่นหรอกนะ
จะรักเธอคนเดียวไม่แลเลี้ยวยิ่งอื่นใด
กลัวรักนานนานไป กลัวพี่ชายจะเบื่อ
อย่าหวังไปเลยสามเชยมองตา
อย่าทำเจ้าชู้ น้องรู้เจตนา
ขอ จุมพิสักครา ก่อนวันวิวาห์เถิดเอ่ย
น่ารักจังเลยทีอ่ะ
รักย่อมเข้าใจในรักคุณผู้ชม
วันนี้เสียงหล่อมาก
พระเอกเบิร์ดเดย์รับรางวัลด้านซ้ายน้องหงฟ้าด้วยครับ
เชิญครับ ขอบพระคุณนะครับที่มีน้ำใจให้กับเบิร์ดเดย์สอนทองและน้องหงฟ้า
เชิญ